มาค่ะวุ้นนะคะ เดี๋ยววันนี้ อย่างที่บอกไปว่าวุ้นจะมาแก้มือ Warring Dynasty นะคะ ที่เมื่อวานวุ้นไปทำล่มมาไว้นะคะ มันใช้อะไรแลกนะ Battle ใช่ไหมคะ 37,000 มันใช้ 5,000 แต้มนะคะ ในการแลกกุญแจ 1 ดอกนะคะ ก็เท่ากับว่า 7 รอบนะคะ ก็คือวุ้นจะล่มได้อีก 7 รอบ เหลือเฟือว่ะ <laughs> โอเค เดี๋ยวก่อนอื่นเรามาดูของกันเพิ่มเติมนะคะ อย่างที่บอกไปนะคะว่ามีการสลับของเอายีฟมาใส่หงนะคะ แล้วก็นอกนั้นก็เหมือนเดิมค่ะ แล้ววุ้นก็จะยังคงฟอร์เดิมนะคะ คอลเลกชันก็ยังเหมือนเดิมนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นหัวรั้นพอสมควรนะคะ หัวรั้นพอประมาณ แต่ว่าที่เพิ่มเติมมาก็คือวุ้นแลกแฟร์ใหม่แล้วนะคะ ก็คลิปอวดแฟร์ไปแล้วกันเนาะ <coughs> ไม่อยากจะบอกว่าเมื่อเช้าหนาวมาก อาบน้ำเสร็จปุ๊บเสียงเปลี่ยนเลยจ้า มาอันนี้ก็คือรอกินชานะคะ เดี๋ยวก็เปิด เดี๋ยว พอดีว่าจะใช้บัฟมังกร แต่ว่า โอเค แล้วเดี๋ยวกดบัฟเพิ่มนะคะ วันนี้ปออัดอีกเครื่องหนึ่งเนาะ เสียงคลิกเมาส์กับเสียงคีย์บอร์ดอาจจะสร้างความน่ารำคาญให้สักนิดนึงนะ <coughs> เจ็บคอมากเลยอะ มา เท่าไหร่ละ 512 วนก็จะเปิดนี่ด้วย AT Mileage โอเค แล้วก็ เดี๋ยวไปแลกใจก่อนเนาะ บาซ่า แต้ม battle นี่น่าจะหาได้จากการลงลีกนะคะ เมื่อคืนอามูเนะ นางลองแล้วก็คือลงชนะเหมือนจะได้100 แต้ม แต่ปอไม่ได้ดูรายละเอียดตรงนี้เท่าไหร่นะคะ แค่คุยกันในกิลเฉยๆ โอเค ว่าไปหน้าดันก่อนได้ปะวะ คือเอาจริงๆทุกนาทีมันควรมีค่า วันนี้เราจะมาด้วยสติที่เหมือนเดิมนะคะ คือ เราจะเคลียร์ตัวปัญหาก่อน อย่างที่บอกไปว่าด่านนี้มันมีตัวหนึ่งที่มันลด AP ใช่ไหม เพราะฉะนั้นวุ้นจะเคลียร์ตัวนั้นก่อนนะคะ โอเค เรากดบัฟครบแล้ว เราใส่ของครบแล้ว จัดฟอร์แล้ว เหลือกดพุ มา เฮ้ย พุมันไปซ้ำกับบัฟไหนวะเนี่ย โอเค เดี๋ยววันนี้จะเริ่มด้วยที่ตัวนี้ก่อนแล้วกันนะคะ ตื่นเต้น อย่างที่บอกไปนะคะว่าเราจะเคลียร์ตัวปัญหาก่อน แต่ว่าแถวหน้าปอจะให้มันกาดไว้นะคะ เพราะว่า เฮ้ย โดนอะไรไปวะเนี่ย เดี๋ยวนะเราโดนอะไรอ่ะ คุณพระช่วย ดิฉันโดนอะไรไปหรือ เลิกงามยามดีซะไม่มีเลยเชียว เฮ้ยเดี๋ยวนะ โหแล้วก็เปิดมือให้มันทั้ง5ตัวยิงเมนอีผี ทำไมรู้สึกมันเหมือนเวรกรรมไงก็ไม่รู้ว่าโดนยิงเมน อันนี้เห็นเขาบอกว่าถ้าสมมติว่าเข้าเป็นปาร์ตี้ใช่ไหมคะ แล้วถ้าเกิดว่าสมมติถ้าเกิดอยากไปรุมมอนต้องไปชนพร้อมๆกันนะคะ อย่าใช้คำ คืออย่ามดตามๆกันไป ก็คือถ้าสมมติว่ามีใครตายปุ๊บก็ คนที่เหลือก็ต้องลุยเดี่ยวนะคะ แต่อันนี้ปอยังไม่ชัวร์นะ เพราะว่าปอยังไม่ได้ลงแบบตี้เลย อยากจะลองลงคนเดียวก่อน มันแบบเป็นความท้าทาย challenge แต่ก่อนอื่น เออว่ะ หรือว่าปอตายแล้วก็เกิดแล้วก็ค่อยมาตีป่ะวะ อันนี้มันง่ายกว่าป่ะ คือแบบปอยอมตายหนึ่งทีเพื่อที่แบบว่า จะได้ยิงมอนไปทีละตัว ปอหยอกเล่นนะคะ ใครมันจะว่างขนาดนั้นวะ เฮ้ยแต่เมื่อกี้ปอโดนอะไรวะ ฮันแน่ใบวูชิ เดี๋ยวปอต้อง ใช้สกอร์ล้างบัฟก่อนนะคะ เราจะใจเย็นนะคะ เราจะใจเย็น แล้วก็ปอจะยิงตัวนี้ทิ้งก่อน ไม่ตาย มันเจ็บจะขาดใจอยู่ตรงหน้าเธอนี่แหละ โอเค คราวนี้ปอก็จะสับนี่ นี่ แล้วปอก็จะ ยิงนี่ทิ้งก่อน กดสกอร์นะคะ แล้ว ปอก็จำเป็นต้องยิงนี่ทิ้งนะคะ โอเค คราวนี้เราก็ไม่มีตัวลบ AP แล้ว เฮ้ย เจ็บแทนฮิป ไม่เป็นไร โอเค ปอก็จะ อย่างที่บอกนะคะ วันนี้เราจะมาแนวใจเย็นนะคะ แต่ก็แบบ รู้สึกร้อนระอุยังไงก็ไม่รู้นะคะ โอ้ยมันเฮ้ยปอโดนเมื่อกี้เข้าไปแน่เลยอะ ปอจะใช้ scroll Cool ช่วยนะคะ เพราะว่า ปอต้องการ AP ในการยิงบอส นั่นก็คือก่อนอื่นเลย scroll ที่จำเป็นโคตรๆก็คือ Scroll of Cool นะคะ ก็คือเป็น scroll ที่ heal เลือดนิดหน่อยแล้วก็เพิ่ม AP นะคะ รวมไปถึง Resurrection นะคะ ถ้าเกิดว่าปอยิงบอสไม่ตายในรอบนี้ปอควรจะชุบพวกนี้ขึ้นมาเพื่อที่ว่า จะให้มันมารองรับ damage <coughs> หรือว่ากระจาย damage นั่นเอง โอเค เดี๋ยวเราจะไปตัวต่อไปกัน แล้วก็ อีกอันหนึ่งก็ Awakening นะคะ เป็น scroll แก้ combo เนาะ โอ้ย มาดี คือตัวเนี้ย กิตติศัพท์มันเยอะมากอะจริงๆปอ เหมือนเดิมนะคะ เราจะยิงตัวนี้ทิ้งก่อน แล้ว เกะกะจังโว้ย <laughs> โอเค ไม่เป็นไร ปอก็จะนี่เหมือนเดิม แล้วก็ ใช้ scroll ช่วยนะคะ โอ้โห ไม่ตาย เจ็บปวดเหลือเกิน คือ อย่างที่บอกไปว่าเราต้องใจเย็นนะคะ เราต้องคอยต้องเคลียร์อีตัวลบ AP นี่ให้ได้ก่อน เพราะไม่งั้นปอว่าปอทำอะไรไม่ได้ เอาจริงๆ เก็บ เจ็บปวดเย้ย ใครบอกมันเก็บตัวเดียววะ นี่มันเก็บทั้งทีมเลยปะเนี่ย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวปอจะยิงตัวนี้ไปก่อนแล้วกันนะคะ ยอมตาย ปอจะไม่ชุบ ปอจะปล่อยตัวเองตายแล้วเดี๋ยวปอจะมาตีมันอีกทีหนึ่ง เราจะไม่ดื้อ เราอย่าไปดื้อกับมันนะคะ เมื่อกี้มัน ของขายออก ช่วงนี้คนเล่นใหม่เยอะนะคะ ก็ หินอัปเกรดขายดีๆ <coughs> โอ้ยเจ็บคอมากเลยอะ ไม่น่าเสี่ยงอาบน้ำเมื่อเช้าเลย โคตรหนาว อันนี้ปอก็ฆ่าตัวธนูไปหมดแล้วนะคะ ก็เรียกได้ว่าสุดเลย สุดเดิมเลยคือ <laughs> ตายมาตีทีละตัว บ้าจริงเชียว โอเคไม่เป็นไร เราต้องใจเย็นเข้าไว้นะคะ เรามีเวลาตัวละประมาณ5นาทีนะคะ ซึ่ง ทุกตัวกาดไว้ คือปอไม่อยากเอาชีวิตไปเสี่ยง เมื่อกี้กวนอูมันเกรฟใส่กี่ตัว ปอไม่ได้มอง ชัดเจน <laughs> ชัดไหมล่ะ โอ้ยแล้วกวนอูตีแนวตั้งด้วย รำคาญเสียงลูกกิ้งเมาส์กันไหมคะ ถ้าปอเวลาปอเครียดปอจะประมาณนี้นะคะ คือมันไม่ได้เครียดหรอก มันแค่ช็อก <laughs> โอเค เดี๋ยวปอจะต้องชุบตัวอื่นๆขึ้นมานะคะ เพื่อที่ว่า เอ้ย ปอลืม ปอต้องให้มันมารองรับ damage อะ โอ้ย คุณอูอย่าเก็บนะ ตายนะ โอเค เดี๋ยวปอจะต้องชุบขึ้นมานะคะ อ๋อ มีคน ดอช เห็นดอชไหมเฮ้ย สกอร์ปอไม่รีเว้ย สกอร์ปอไม่รี <laughs> ปอลืมมาว่าปอกดใช้สกอร์ไปหมดแล้วอะ เฮ้ย ได้อยู่ปะโอ้โห ไม่ได้แล้วล่ะ ติด stun ขนาดนี้ สกอร์ปอไม่รีอะ เฮ้ย ปอไม่จบอีกแล้วอะ ล่ม EP 2 กวนอูโหดมาก ไหนอีเนมันบอกว่ากวนอูมันเกรฟแค่ตัวเดียว อีผี หายหมดเลยนะ น่าเหลือแค่อาเธอร์กับเมน ทำไมมันต้องโกหกปอปอวะ แล้วปอมองไม่เห็น skill เดี๋ยวนะ คือปอมองไม่เห็นว่ามันเกรฟกี่ตัว แต่ว่า มันบอกว่าเกรฟตัวเดียวนี่หว่า ถ้าเกรฟตัวเดียวยังพอรับมือได้ แต่นี่มันหายไปทั้งแถบเลย ไม่เป็นไร อย่างน้อยเราก็มีความก้าวหน้า อีกนิดหนึ่ง อุ้ยแต่รับมือยากอยู่ โอเคปอว่ารอบนี้ปอเอาอยู่อะ มั้ง เดี๋ยวนะ ปอจะชุบขุนแผนขึ้นมา ที่ชุบขึ้นมาไม่ใช่อะไรนะคะ ก็คือปอจะเอามาให้มันเขาเรียกว่ายังไงอะ กระจาย damage อะเพราะว่าถ้าเกิดว่าปอไม่ชุบขึ้นมาปุ๊บ ถ้าเกิดกวนอูตี อูชิ หงปอจะตาย สวย รอบนี้ปอเอาอยู่อะพูดเลย หรือเปล่าวะ เราไม่มั่นใจ คือเป็นการลงดันที่โคตรจะไม่มั่นใจ โอเค ปอไม่สนใจเสียงหงแล้วตอนเนี้ย โถกระจอกมาก ปอ <laughs> เนี่ยกระจอกมาก มา ตัวสุดท้าย3นาที อย่างที่ปอบอกไปนะคะ ไม่ใช่ว่าปอจะไม่ชวนคนอื่นลงนะคะ แต่ว่าอย่างที่ปอบอกว่า ความสนุกของเกมนี้สำหรับปอก็คือการได้ลองอะไรใหม่ๆนะคะ คือแน่นอนว่าถ้าปอลงคนเดียวผ่านเมื่อไหร่ปอก็จะชวนเขาลงนั่นแหละ แต่เราก็ให้เขาออกค่าแจ <laughs> โอ้ยดูมันทำกับอาเธอร์พอดี เดี๋ยวปอว่าปอจะตายก่อนหนึ่งที ไม่ทันน่ะ ปอดันไปพลาดที่ตัวกวนอูนั่นเยอะอะ เสียใจอะ ขออีกทีได้ไหม คืออยากเคลียร์ตัวนี้ออกไปก่อน หงเขาถึกขึ้นนะเห็นไหม <laughs> โอเค เดี๋ยวปอจะยอมตายไปก่อนหนึ่งทีแล้วกัน ปอไม่รู้ว่าดันจะเมตตาปอแค่ไหนนะคะ แต่ว่าปอว่ามันล่มแหละ แต่คือ ก็ดีกว่าเมื่อวานปะ ปะ1 นาที ไม่เป็นไรอย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปนะคะ ว่าปอล่มได้อีก7รอบ เหลือเฟือมาก ขำตัวเอง แน่นอนว่าปอจะไม่อัพของเพิ่มด้วย ปอจะเอาเป็นตัวแค่นี้แหละ แล้วก็เดี๋ยวจะจบดัน ถ้ามันจบนะ แต่ก่อนอื่นต้องเดี๋ยวขอ มันใช้ดวงด้วยปะวะ 15 นาที 3 ตัว ตัวละ 5 นาที ไม่เป็นไร แต่ปอว่าปอเอาลงอะตัวเนี้ย แค่มันไม่ทันเวลาแค่นั้นเอง552 นะคะ บัฟ อันนี้ปอมีบัฟกิลด้วยนะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่ามัน 15% อะ
Do we have to do this now? Don't bother hiding.
คือปอว่าปอเอาลง แต่ไม่ทันเวลาแค่นี้ อันนี้3ตัวนี้คือปอทิ้งแล้วนะคะ ปอจะเก็บไว้แค่แถว เฮ้ย ทำไม อีซี่ว่ะ คือ3ตัวนี้ปอจะทิ้งเลยนะคะ เพราะว่า ต่อไปนี้เราจะพึ่งแค่3ตัวนี้เท่านั้น โธ่ คือมันแค่ไม่ทันตัว2เฉยๆเว้ย ล่มไหมอะ คือเวลามันหมดแล้วอะแต่ว่าปอก็ตีมอนตายปะ ลุ้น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  แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดคลิปนี้ปล่อยออกไปนะ อีเนมันก็ว่าปออีกหาว่าปอ protect อาร์เธอร์เกินไป ทำไงได้อะลูกรักปอนี่หว่า สรุปยังไงเนี่ยจะจบดันให้ไหมเนี่ย ตื่นเต้น <laughs> ฮันแน่จบ เป็นไงล่ะ อะโธ easy ว่ะ คือพอจบดันแล้วมันจะพูดอะไรก็ได้ <laughs> แต่เมื่อกี้คือปอบอกเลยว่าปอยอมรับว่าปอค่อนข้าง เครียด แต่คือปอไม่ได้ว่าปอเครียดที่ว่าปอลงไม่จบนะ แต่คือแบบว่ามันถ้าเกิดว่าปอลงพลาดอะมันไม่เป็นไรหรอก แต่คือที่ ปอเซ็งคือมันต้องรอพรุ่งนี้ไง คือถ้าเกิดว่าจริงๆมันลงได้รัวๆปอก็ลงรัวๆ <coughs> โอเคค่ะ เอาเป็นว่า Mission Complete นะคะ ก็คือ ลงจบยังสวย สวยงามหรือเปล่า ก็คือมีความทุลักทุเลบ้างนะคะ ก็ตามสภาพของที่ใส่นะคะ คือปอจะไม่ได้บอกว่าของปออยู่ในระดับย่ำแย่ แต่ก็คือมันก็ไม่ได้ดีมากเนาะ ยิ่งช่วงนี้มันก็มีระบบของ ระบบ collection เข้ามา ซึ่งปอก็ไม่ได้ตามตรงนี้เนาะ collection ปอนะคะ ก็จะเป็นอันนี้ก็คือผลพวงมาจากแฟร์ฟรีทั้งหลายที่ทางระบบแจกมาให้นะคะ รวมไปถึงผู้มีอุปการะคุณหลักอย่างพวกพี่หมออะไรพวกนี้ที่ให้มานะคะ แต่ก็ไม่ได้ครบเซตหรอก อ่ะฮะ สักครู่นะคะ เดี๋ยวปอลองเปิดกล่องดูนะ ว่าได้อะไรบ้าง อันนี้ โอ้เหรียญทอง 1,000 เลยเหรอ โอ้ แล้วก็อันนี้ที่เขาลงมาหากันก็คือหาของบวกประดับนะคะ บวกประดับกวนอูที่เข้ามาใหม่เนาะ เฮ้ย เฮ้ยเหรียญ แต่จริงๆใช้แต้มแรกมันก็ไม่คุ้มอยู่ดีปะวะ 4 กล่อง โอเค เฮ้ยสบายใจลงจบ คลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ